ป้าจำลองชิมเลย
หมดแล้ว
ยัง
สวัสดี
ข้าวต้ม
เพราะว่ามันหลายคนมันสี่คนมัน
ครับ ช่องป้าอรพี่
ไอ้เฮ็ดแบบนี้เนาะ
จะเสีย
ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
อร่อยมากเลย
พี่
นั่นแหละฝีมือหนูที่ว่าไลฟ์
ไม่ต้องตัดอันนี้เขาตัดเรียบร้อยแล้วพี่
นั่นแหละ
ทำมาแหละ
ออนเจ้าเบิ่งเลยนี่
คอมเมนต์ไปตลอด
แต่แต่เมื่อคืนนี่หนูไม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรอกที่หนูทำนะ
อืม รู้อยู่
มาเด้อกินแกงเห็ดค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อะไรติดแก้มขออนุญาตค่ะ
มากินแกงเห็ด
แสดงว่าเป็นผ้าแน่ๆเนี่ย
ใส่ปลา
โอ้กระดาษ
ค่ะผ้า
คอ
เช็ดหนามาสิไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่
อาบน้ำ
แมนค่ะ
ผักหวานพร้อมนี่นะ
สิไปอาบน้ำแล้วเช็ดหนามา
เห็นไหมผักหวานค่ะ
นี่เด้อเห็ดเด้อจ้า เห็ดนางฟ้า เห็ดคนสวยเด้อนี่
ผักหวานนี่งามงามคือเจ้าของเนาะอู้ตาย
เห็ดคนสวยเด้อ
โอ้ย
เห็ดคนสวย
เจ้าของคนซื้อนะคะนี่ค่ะพี่ออนหมวกนั้นเจ้าเอาออกได้บ่
เห็ดคืออ่อนแท้
นะ
หมวก
เพิ่นใส่หมวกก็เป็นเพิ่
สวัสดีค่ะ
FC ยายจำลองนะ
นเนาะ
ค่ะ FC ป้าจำลองค่ะสวัสดีนะคะ
คะ มากินชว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 น
ป้าออนกำลังจะ
โทษนะลุงเพชร
จะให้ป้าเขาช่วยทำผักนี่นะคะ
หนูไปทางหลังเด้อ
อันนี้ผักติ้ว
หนูจะเอา
เก็บเก็บมาเทือนหนูเนี่ยเยอะแยะเลยเป็นต้นบักย้ายแหม่
โอ้ มา ขอแน่
อะไรอะ
เอาเลยเลยค่ะเอาเลยเลย
เจ้าอย่าใส่หลายแล้วมันสมได้พี่
อะไรคะน่ะ
ค่ะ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 
โอน
อ๋อผักติ้ว
เอาตามใดตามนั่นเลยค่ะ
ผักติ้วผักติ้วบ่
เฮ้ยเห็นหน้าพักติวแล้วห้องพี่อ่อนเนอะ
โอ้
จากหัวเด้
ยเอามานั่นน่ะตำตำ
เฮ้ยชุบเนาะ
ซุป
ครับ
ค่ะ
ซุปใส่
ป้า
ชุบใส่
ใส่
เอาเลยค่ะ
ปลาทู
ปลา
เอาเลยค่ะ
ซุปใส่ปลาทูแซ่บ
ดอกผักติ้ว อัน
งามแถวะ
หนูหนูจิมาแล้วหนูเราเห็น โอ้ย บักยางงามกกบักย้ายอยู่เฮือนหนูแหม
อยู่ชิโลไปพาไปแล้วปะ
อยู่นครพนมน่ะ
พูด
จะได้เข้าไปเบิ่งอยู่บ่คลิปหนูน่ะ
คอยเห็นอยู่เฮือนเจ้า
นั่นแล้ว
เฮือนเจ้าบ่นะ
แมนแล้ว
มีแม่นเฮือนผัวเจ้าบ่
แมนเฮือนข่อยเขาเป็นเจ้าของบ้านเด้
อ้า บ่ได้แม่นเนาะ
วายเจ้าของบ้านน่ะป้าอ่อนเด้อค่ะเด้อ
ตู่ เฮ้ยเฮือนเพิ่นอยู่ผู้ไอ้หยังขั้นตะกร้าเพิ่นว่า
ฮะ บ่แมน
ขี้ตูเนาะเจ้าก็ตาบอดเอาเล่าเนาะ
ว่าอยู่แล้ว
ว่านอนเหรอติ
บ่ได้ตาบอดแล้ว
เนาะ
รับตา
มือตาแล้วเราจังได
หลับตาบ่เห็นหุ่งติ
อันนี้
ไม่หยัง
รับตา
อันนี้ย่าพาให้มาค่ะ
บาดน่ะ
หัวบัวค่ะ
อุ้ยทำไมสวยจังเอามาต้ม
หัวบัวอะไรเอาไปทำอะไรคะ
เอามาต้มไง
เอามาตำเนี่ยโอ้ยตำแล้วก็ทำของหวานก็ได้ค่ะ เป็นรากบัวเขา
ต้มกินน้ำ
มาเว้าบาด
เรียกหัวบัว
ก็ได้ทำของหวานก็ได้
อ่อนนะ หัวบัวที่เขา
ตำเลย
ที่เขากลนในขี้ตมน่ะนะ
และอันนี้ปาดมั้งไหม
กินสดก็ได้นะป้าออน
เราต้อง ใช่ค่ะ กินได้
ไม่อันนี้นะปาดไหม
เอาดอกใหญ่ๆเนี่ยเราก็ดึงไง ฉีกฉีกนะเออ
ดึงเลย อันนี้มันใส่หลายพุ่นเนาะ
อันนี้ลุงเพชรนะคะ ลุงเพชรเคยคอมเมนต์
ลายไหมป้าเนี่ยลายไห
หลาย
ตลอดตอนตีหนึ่ง
มลายเนาะ ถ้าถ้ามันลายก็เราก็เอาแค่เนี่ยเนี่ยบิใส่เนี่ย
เป็นเพื่อนลุงเพชรตลอดเลย
ครับ ขอบคุณนะครับ
เพราะว่าเราจะแกงใส่ปลาคอใหญ่ไงกินอันแซ่บๆเนาะป้า
เป็นเพื่อนกลัวง่วงนอน
ปลาคอลง
เนาะ อืม อันนี้คือย่าพาให้มา
กินกินแล้วค่อย ค่อยจะทำยังไง ค่อยเอามือชูเพื่อนค่อยกินน่ะ เอาถุงหนึ่งนี่นะค่อยไม่กินนี่หรอก เดี๋ยวเพื่อนค่อยจะคอยค่อย
ได้
ไปอะไรก็ไม่รู้ ไปลำแล้วทำไมมันไปอะไรเบิดมือเบิดเวน
อืม
เพื่อนค่อยมาแต่ลบบุรีเนาะ FC ได
เอาได้ค่ะทำแล้วก็แบ่งไป จะเป็นอะไรละของอยู่ของกินเนาะ
อืมแค่แค่ถ้วยเดียวเนาะ
มาถึงตั้งแต่เมื่อวานบอก
แกงเลยแกงเลยแกงเผื่อเพื่อนเลยป่ะเออ
มาดามเธอมาถึงเมื่อวานใช่ไหม
โอ้ยเอาถ้วยเดียวเขากินไม่หมดหรอกเขาเขาแจ๊ะกินแค่นี้เขาไม่ได้กินเยอะ
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เออ
ของตัวเล็ก
ก็ก็ไม่ได้ว่านี่แกงเลย
เขาไม่ได้กินเยอะอะไรบ่เขาไม่ได้กินเยอะแยะหรอกกับข้าวนะเขากลัวอ้วนเขาบอกเป็น
อืม
นี่เขายิบอย่างนี้โอ้โหกลัวดอกพริกกุนวงไม่ต้องกินไปปะยายบอก
เฮ้ย
ป้า
ก็คนเขาตัว
อันนี้ผักอี
คะ
เล็กเนาะกินอะไรก็
ตูผักอีตู
ว่าไงคะคุณพี่โอน
กินน้อยกลัวอ้วน
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
คิดถึงจังเลย
ยอิ๊ว
มาดามเด้อลองเพลงพี่น้องเลย
เอาคอเดียวกันเนาะ
ครับนี่นะครับป้าจำลองนะครับเนาะ
อืม ใครจะไม่เท่าอ่ะยะป้าออนกับยายจำลองมาเจอกันนะคะ
เน ย
อืมคิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมันต้องเจอกัน
ลุงเพชรไลฟ์สดเลยเหรอ
นู่นครับ
ฮะ
บ่เอาบทตัว
ไลฟ์สดครับ
เอาเห็นตูดหนูละวานี่
ป้าแกงไปเลย
ลุงเพชร หนูโป๊โอ้ยก็มาบอกหนูว่าไลฟ์สดอยู่ข้าง
กินเยอะช่องสามวันพุ่นบอก
นู่นครับไลฟ์อยู่ครับ
หลัง ปาดเข่าตูดหนู โอ้ยกางเกงมันหลุดตูดหนู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่งตัวชวับชะแวบ
เออ
ไม่หนูจะไปอาบน้ำแล้วไง
แก่แล้วต้องให้มันรู้ชะมั่งเนาะ
เข่าตูดเต็มเต็มๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
คอยนะเป็นคนจังสีคอยนะ
ไม่เป็นไร
โอ้ย FC หลายอย่าหัว
เป็นคนเว้าต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ
อย่าหัวลอยย่ายเด้อสูโอ้ยตาย
พี่น้อง ก็คอยเป็นคนบ่เว้ารับหลังคนค่ะ
ลุงเพชรก็ไม่บอกว่ามีกล้องข้างหลัง
เขาสิสร้าง
โอ้กล้องผมตั้ง
หนูไม่ได้ดู
ก็สร้างโลดใน
อยู่นะ
ฮะ
หน้าที่นั้นนะ
ผมตั้งนานแล้ว
ไม่หนูไม่ได้ดูไง
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่ได้เห็นหน้าพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
เสื้อมันเสื้อมันสั่นแล้วมัน
อ่อนเนาะ แต่สั้นน่ะพ่อเฒ่าเพิ่นน่ะ
เห็นก้น
คิดถึงจังเลยนะ
พ่อเฒ่าเพิ่นก็
เสื้อมันสั่นนะแม่มันเห็นก้น
ทายเอาแต่นางเอกบ้านกกอกได้เดี๋ยวนี้ อืมนางเอกเอ้ยเพิ่นน่ะบ่ได้อยากถ่ายเด้อคุณนายอ่อนเพิ่น
หาสู ลูกเสือย่างไปก็หันก็มาบอกฉันแน่ประเด็นแน่
อืม
บ่ได้เบิ่งหยังใด
เมื่อได้เบิ่งอย่างได้ว่าสั่น
โอ้ยตาย ลูกเสือก็ประเด็นเบิ่ง
โอ้ย ลุงเสือแห้งอยากเบิ่ง
ลูกเสือก็มาเบิ่งมาสั่น
ผมอยู่แต่จับจับฟ้าเป็นหมอปิดหมอเลยเด้
กะกะแน่ว่าสิไปอาบน้ำเนาะก็เลยง่ายถอดเสื้อ
เห็นแล้วบ่ให้คุณ FC เบิ่งแล้วบ่ป้านี่
ให้เบิ่งล่ะ
ให้เบิ่งแล้วนี่นี่
ป้า ให้เบิ่งแล้วบ่
พักเอาบ่พักในเฮ็ดนี่
เออ
อย่าด่าเด้อ FC
ผักใบแมงลัก
อย่าใส่หลาย
ใบแมงลัก
ลุงเสืออย่าด่าเด้อ
อะไรมันเหม็น
ใบแมงลักนี่เก็บมาจากย่าพานะคะ ใส่หมดนี่แหละพอดีเลยเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ไง
ใบแมงลักนี่กินกับขนมจีนแซ่บเวอร์
ค่ะ บ้าใส่หมดนี่แหละเพราะว่าเอามาใส่ปลา
โอเคแค่
แล้วแต่ดอก
แกงปลาค่ะ
นี้แหละโอเคป้าออนสวัสดี
ใส่เบอร์โลดเนาะอะไรมันสิ
ค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
คิวนะ
เค แค่นี้แหละ
สวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอะไรนะคะ
ค่อยจะไม่ขออะไรมากมาย
สมอนชาแนล
ช่องช่องสมอนคุณสมอน Channel นะคะเนาะ
แต่ก่อนเป็นยายสมอนชาแน
ค่ะ
แต่
ลแล้วเปลี่ยน
อันช่องเจ้าชื่ออย่างวะ
ชื่อ ชื่อช่องป้าออน
ชื่อช่องป้าอ่อน
ไม่เป็นไร
ป้าออน พี่สาวลุงพลเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ป้าอ่อนพี่สาวลุงพล
ค่ะ
โอ้ยนกยงมันสี่หมื่นแล้วเด้อหน่อยมันกันมือนั้นยังมาลำกับตุค่อย
สิได้หาหมื่นแล้ว
ใครนกยุงได้
นกยุง
นายง
หกหมื่น sub แล้วนะ
หกหมื่นแล้ว
โอ้ได้หลายกว่าค่อยเนาะ
ใครจะสู้ป้าได้
ค่อยบ่ได้ได้ได้ห้าหมื่นเด้
ป้าอยู่กกอกเนาะ
ป้าออนได้เท่าไหร่แล้ว
หนูนะคะ หนูได้สามหมื่น sub ค่ะ
โอ้ก็ช่างมัน
อยู่กกอกแต่เขาไม่นิยมชมชอบก็อยู่กกอกไปเฉยๆ
เน
อืม
ย
อย่าคิดว่าตัวเองสำคัญผิดเด้อเขาไม่กดเอาก็ไม่ได้ได้
เนย เนย
อ่า ไม่ใช่ดาราเขาจะนิยมตลอด
เน
โนพอมแพมนะเขาไม่ถึกสตาร์แล้วกูไม่กดด้วย
ย
เอาไว้
ว้าย
ยกเลิกใช่ไหม
ยกเลิกค่ะอืม ว่าวมากยิ่งเขาไม่กด
ยกเลิก
ยิ่งด่า
อืม
ยกเลิก
เขาเขาไม่กดเอาช่ำ
อืม
แหงดาแหงแต่เขาไปเบิ่งดีคัก
อืม โอ้ยเขาไม่ได้ขับไปเบิงเด้อค่ะฮะ
ป้า หนูเห็นช่องหนึ่งนั่นด่าอู้หู
นี่ ป้า
หึ
นี่นี่นี่ป้าดมาดามแหมอันมาดามห้องไห้หลาย ฉันก็ห้องไห้น้ำเจ้าอย่าให้ข่อยห้องไห้น้ำเจ้าหลาย
เรื่องหยัง
เวลาเจ้าห้องไห้ไล่สดอ่ะข่อยคอมเมนต์เจ้าบอกว่าป้าอย่าห้องไห้หลายฉันห้องไห้น้ำ
อืม
เจ้าก็อ่านข่อยแล้วเจ้าก็ห้องไห้อีก โอ้ยบอกว่าพักผ่อนสานอนสา
ไม่หยัง
จักรจันทร์เลไลจะดูไหม
กับบ่นะ
เอาเอามาให้ FC ดูค่ะ
จักร้อยนั่น
เอาสองตัว
เพราะว่าซื้อมาเนี่ยสองร้อย
บอกว่ามาดามอย่าห้องไห้หลายนอนสานอนสา
สองร้อยบาทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูหาที่ใส่ให้ก่อนให้โชว์ให้
อืม ไม่
อัน
เลยโชว์
โชว์เนาะ
นี้เท่าไหร่นะนี่
ให้เลยโชว์ให้เลย โชว์ให้ดูเลยก็จะได้เห็น
สอง สองร้อยขึ้นได้หลายแท้
เอาได้หลายแล้ว แม่นผู้ใดอันไปซื้อเจ้าก็เบิ่งแน่
บอกเออแม่นนัว
เพชรค่ะ
ใช่ใช่เป็นพี่สาวลุงพลสื่อเนาะเพิ่นก็เลยให้หลาย
อันนี้ใบแมงลักกับเพชรนางฟ้าค่ะ
อันนี้ก็
แก่งนางฟ้า
เห็ดนางฟ้ากับอะไรนะ
กับผักหวานค่ะ
ผักหวาน
อีนี่อันนี้ยังวะอันนี้ก็คืออะไรไม่ต้องพูดหมากเขือ
ขัวไว้
แต่มันยังไม่เหี่ยว มันยังไม่ได้ย่างไฟ มันยังไม่ได้เผาไฟเด้อ
มะเขือมะเขือหยังวะ
มะเขือหำลิง
พี่ออนมะเขืออะไรนี่เขาเรียกนะ
มะเขือหำมา
มะเขือหำม้าเก็บมาจากปู่ผ่องย่าพาค่ะ
โอ้ย เว้าอีหยังก็บ่บ่ฮอดเกรงใจผัวเพิ่นมะเขือ
โอ้ย แล้วเสียหยังกิน ตำป่นบ่ขัวตำป่นบ่
มะเขือหำมาว่าซั่น
ฮะลุงส่วนมากเขาขัวตำป่นหรือเฮ็ดหยัง
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่มะเขือ
จ้า
ให้
หำมา
ตำป่นครับ
มันมันหนูซื้อมายังชดๆอยู่นี่มันตายแล้วหนูเริ่มออกจากถุงมันก็เลยกินอัดเนี่ยนะหนูซื้อมายังชดๆอยู่เด้
สมพ่อมันเหม็นคือหำมาเนาะ
ยังลองกิ้งกิ้
เฮาเฮาเฮาเอานี่ออกแล้วเฮาก็แกะตาม
นี่ค่ะ อันนี้จักรจันทร์
ค่ะ
ขัว
เลไลนะพี่น้อง นี่จักรจันทร์เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
จัก โลจักร้อย
หนูซื้อมาสองร้อยบาท
ไม่เคยเห็นก็เบิ่งเอาซะ
โลหนึ่งบ่
บอค่ะแบบเพิ่นจะนับโตขายค่ะ
นี่ จะจักรจันทร์นี่เขาจะมา
เอา
ร้อยหนึ่งแปดสิบบาทค่ะ
ตำใส่หมักม่วงเนาะ
อืมครับตำใส่มะม่วง
ค่ะแมนค่ะ
ตำใส่หมักม่วงได้จัง
แมน
ครับครับ
แซ่บ
ค่ะแซ่บค่ะ
คือได้ละ คือได้หลายเขาให้หลายแท้
แซ่บ
ไม่ใช่นี่แม่แม่แม่ย่าพาแบ่งเอาเป็นครึ่งเลยนะคะ
เดี๋ยว
เนี่ยหนูซื้อมาสอง
เหรอ
นี่ฟัง
ร้อยบาทค่ะ
จักรจันทร์นี่นะ
ป๊าด
อืม
ถ้าลาบงัวหรือว่าชกเล็กอะไร ถ้ามีจักรจันทร์อันเอามาก้อยแล้ว
ยังไดสิได้กิน บ่มีได้กินดอก
ค่อยก็
หากินยาก
อยู่ตลาด
เบ็ดขี้ชูดเกาะหูค่อยก็บอเดียวเบิ
อยู่ไสเล่า
ไม่ใช่หนูไปไปเดินนี่ที่ตลาดบานอนนิวาสที่บ้านปู่
งเด้อ อ่า อันก้อยงัวน่ะ
ผู้ใดล่ะสิได้ล่ะ
ผ่องย่าพา
ก้อยก็ต้องกินก้อยจักร
ไปไหนล่ะสิได้ไป
โอ้ยของเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยอ
จันทร์ก่อนนะคะ
แล้วใครจะได้ไปอยู่นี่
ย่างเงี้ยน่ะ อืมแต่หนูว่าอยู่แถวนี้ไม่ค่อยมีนะ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน
ไม่มีไม่มี
อืมอืม
นะครับ
ไม่มีไม่
ไม่ค่อยมี
สวัสดีคร
ว่า
คนไม่รู้จักัด้วยซ้ำมั้ง
บ
ขอจบพะนะ
ค่ะ